เออ สักแมสทุกคน เฮ้ย เอา เฮีย GM แม่งไอ้เฮียนี่แปลกๆละไอ้เฮียนี่แปลกๆละ
ก็โอเคนะครับวันนี้ผม PPCG นะครับก็จะมาเกรียนลูก clan กันนะครับผมจะปลอมตัวเป็น GM นะครับไป1-1กับลูก clan นะครับใน stream นะครับเพราะว่าตอนนี้ลูก clan ผม stream อยู่นะผมก็จะเอารหัสเนี่ยที่ชื่อว่า GM เนี่ยอาร์ตตัวเนี่ยไปเกรียนลูก clan นะครับอันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะครับเป็นรหัสของพี่และคุณนะครับก็ผมยืมเขามาอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมส่ง ID ห้องกับรหัสเนี่ยให้ลูก clan ที่ stream อยู่นะครับแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นไงครับไป
มา เอา GM วัตถุทุกคน เอากดเริ่มเลยเหรอ
มาทุกคนเดี๋ยวผมเล่นเป็นปืนเอ้า ตั้งทำไม500อ่ะ ผมเปลี่ยนแล้วนะผมเปลี่ยนเป็น1,500เลยนะทำไม500วะ เล่นM 500ไปไม่เป็นไร จบเลยตอนแรกผมเปลี่ยนเป็น1,500แล้วแต่มันไม่เปลี่ยนให้ไม่เป็นไร มา ปึ๊บ ปึ๊บ เออเข้าแหละ
เออ สักแมสทุกคน เฮ้ย เอา เฮีย GM แม่งไอ้เฮียนี่แปลกๆละไอ้เฮียนี่แปลกๆละ
ยิงไม่โดนหัวเลยปึ๊บโอ้โหโดนตัวอีกละ ปึ๊บ โอ้เข้าตัวสังหารจบละ
โอ้ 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 สมเพชเนาะสมเพชเนาะอัดตัวตายสมเพชเนาะ ดู ซูมทำได้ภูมิใจเถอะทำได้ภูมิใจไปภูมิใจไปอัดตัวตายภูมิใจไปเลย
มาครับคนดูมา ภูมิใจเทิร์ดภูมิใจเทิร์ดมา ปึ๊บ ปึ๊บผมไม่โดนปึ๊บไม่โดน ปึ๊บเลยหัวเอ้ยอัดตัว ปึ๊บเข้าหัวแล้ว ปัง
เอาดูไอ้เหี้ยนี่แปลกไอ้เหี้ยนี่แปลกละแปลกละแม่งไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เออปึ๊บเอ้ย ปึ๊บผมไม่โดนเอ้ยอัดตัว ปึ๊บ อ่าฮ่าปึ้งเรียบร้อย เรียบร้อย
ปัง ดูโอ้เอา ไอ้โอ้ดูทำ อ่ะ ดูทำ เฮ้ยกูจะพันยาโอ้ GM
โอ้โหยิงอะไรวะเนี่ย ปึ้งไม่โดน ปึ้งเฮ้ยยืนตั้ง โอ้โหจบแล้ว ปึ๊ก ตาย นี่ไง
เอาดูดิเกมบาร์โอ้ทุกคนดู อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่แปลกไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ละดู นี่มันกด2นัดโอ้มันอัดตัวผมดูดิ โอ้มันอัดตัวผมดูดิมันอัดตัวผมดูดิ
มาปึ๊บเอ้ยติดได้บอ ปึ๊บ ปึ้ง นี่ไง
จะเขียนใช่ปะได้ เอ้าทุกคนไอ้เหี้ยนี่แปลกแล้ว แม่งเอ้ยมึงโดดมายังไม่ทันอะไรเดี๋ยว GM อะไรนี่ GM โอ้คนมันเล่นโปทุกคน แม่งเอ้ยผมไม่ไหวละ ทุกคนดูดิ
ปัง มาวะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเข้าหัวไม่ตาย ไป นี่สะบัดหน้าจอปึ๊บ ปึ๊บหัวตัวเหลือง ปึ๊บ โอ้ยไม่เข้าหัวเลย โอ้ยสะบัด โอ้อัดตัว ยิงไหมเอ้ยขึ้นฟ้าโอ้ ไม่เข้าหัวเลยอะ อุ้ยเฮ้ย เอาว่า
เอาคนดูปุ่มโอ้ เอาทุกคนดู เอามันอัดตัวผมตายโอ้คนดูมันอัดตัวผมตายเฮ้ยโอ้ มันอัดตัวผมตาย เชี่ยไอ้เหี้ยนี่มันแปลกละ
ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอสัก 8,000 ไลค์นะถ้าถึงเดี๋ยวมาทำใหม่นะครับก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ก็นี่นะครับช่องโลกแคนผมที่ผมมาเกณฑ์วันนี้นะครับก็ฝากไปติดตามมันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ